มาดูเฟิรนเปรูก้านดำกันค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ กอนี้ปลูกมา 4 ปีกว่าแล้วค่ะ ปลูกในวัสดุปลูก เป็นกากมะพร้าวนะคะ เป็นกากมะพร้าวสับ กากมะพร้าวอย่างเดียวเลยค่ะ เขาก็จะเกาะ ตรงที่วางกระถางเขาช่วงบ่ายจะเจอแดดร้อน จะเจอแดดจัด 100% เลยค่ะ ช่วงบ่ายเต็มๆเลย ใบเขาก็จะเหลือง ดูนะคะ เดี๋ยวจะหาที่ให้เขาอยู่ใหม่อยู่ เขาชอบร่มรำไรค่ะ ใบเขาก็จะเขียวสด ก้านดำ ก้านของเขานี่ก็มีเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของเขานะคะ เป็นเอกลักษณ์ของเขา ก้านแข็งแล้วตัวก้านใบเขาก็จะยาว ยาวได้เป็นเกือบเมตรนะคะ ดีไม่ดีเป็นเมตรเลย ถ้าให้ปุ๋ยเขาถึง เป็นไม้ที่น่าปลูกตัวหนึ่งนะคะ เขาจะขยายพันธุ์โดยการเนี่ยค่ะ อันนี้เราพูดถึงรุ่นนี้ พูดถึงประสบการณ์ของรุ่นนี้เนาะ ปลูกมา4 ปีเนี่ยค่ะ เขาก็จะหยั่งรากลงไป แล้วก็จะขึ้นต้นใหม่มา เราก็จะดึงออกมาเพื่อขยายไปปลูกที่ใหม่ ให้ปุ๋ยออสโมโคสสูตร 15 เดือนหนึ่งก็ให้เทียนหนึ่งให้ประมาณ ไม่ได้ให้ทีละเยอะนะคะ ประมาณ10 กว่าเม็ด ดูนะคะ เขาจะมีรากอากาศกระจายไป เขาก็จะหยั่งหาที่ที่เขาจะขยายพันธุ์ของเขาเกิดต้นใหม่ต้นอ่อนต้นเล็กได้อีกเนาะ ดูนะคะ น่าปลูกค่ะ พอก้านไหนที่เขาเริ่มแก่ เริ่มจะหมดอายุเริ่มเหลืองเริ่มกรอบแล้วก็หักออกไปค่ะ เพื่อให้ก้านใบใหม่แตกขึ้นมาโผล่ขึ้นมาเนาะ สวยตลอดค่ะ สวยตลอดเวลาขอให้เราดูแลเขาใจใส่เขา เขาก็ชอบน้ำพอประมาณนะคะ ชอบน้ำปานกลาง รดน้ำทุกวันค่ะ ถ้าลืมก็ 2-3 วันรดทีก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ถ้าเรารดได้ทุกวัน ดูแลเขาดีๆ เขาก็จะส่งก้านใบให้เราได้สวยงาม ได้ชื่นชมเนาะ ขอบพระคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ เพื่อนๆมีข้อเสนอแนะหรือข้อคิดเห็นประการใดก็เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะคะ ใต้คลิปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้Lunee channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ